วันนี้นะครับเราจะมาเล่าถึงทิศมนตรีและทิศกาลี หรือทิศมงคลและทิศกาลกินีสำหรับการจัดโต๊ะหมู่บูชาที่เหมาะกับคนเกิดในแต่ละวันนะครับ จะให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่าทิศมนตรีคือทิศที่เหมาะสำหรับการหันหน้าโต๊ะหมู่บูชาหรือหิ้งพระของคนเกิดแต่ละวันนะครับ มาเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะครับ ทิศกาลีคือทิศเหนือ ส่วนทิศมนตรีก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และพระพุทธรูปประจำวันเกิดก็คือพระปางถวายเนตรนะครับ มาต่อกันที่วันจันทร์ ทิศกาลีคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนทิศมนตรีก็คือทิศเหนือ พระพุทธรูปประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาติครับ คนที่เกิดวันอังคารนะครับ ทิศกาลีคือทิศตะวันออก ส่วนทิศมนตรีก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ส่วนพระพุทธรูปประจำวันเกิดก็คือพระปางไสยญาตินั่นเอง สำหรับวันพุธเราจะแบ่งเป็นช่วงวันพุธกลางวัน และก็วันพุธกลางคืนนะครับ ในส่วนของวันพุธกลางวันนะครับ ทิศกาลีจะเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศมนตรีจะเป็นทิศตะวันออกครับ พระพุทธรูปประจำวันเกิดก็คือพระปางอุ้มบาทนั่นเอง วันพุธกลางคืน ทิศกาลีก็คือทิศตะวันตก ส่วนทิศมนตรีก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ พระพุทธรูปประจำวันเกิดก็คือพระปางป่าเลไล ในส่วนของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ทิศกาลีก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนทิศมนตรีนั้นก็คือทิศใต้นั่นเอง พระพุทธรูปประจำวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสบดีก็คือพระปางสมาธิครับ มาต่อกันที่วันศุกร์ทิศกาลีคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่วนทิศมนตรีนั้นก็คือทิศตะวันตก ในส่วนของพระพุทธรูปประจำวันเกิดนั่นก็คือพระปางลำพึง และสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ทิศกาลีก็คือทิศใต้ ส่วนทิศมนตรีนั้นก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ และมีพระพุทธรูปประจำวันเกิดนั่นก็คือปางนาคปรก อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องดูเรื่องของบ้านเป็นหลักด้วยว่าเรามีห้องพระหรือมีพื้นที่ใช้สอยที่เหมาะสมไหม ก่อนที่จะเลือกซื้อโต๊ะหมู่บูชาเข้าไปจัดในบ้านก็ควรจะดูด้วยว่า ตัวโต๊ะหมู่บูชาเองมีในส่วนของฉากกั้นหรือเปล่า เพื่อกักเก็บพลังงานที่ดี แล้วก็ป้องกันพลังงานที่ไม่ดีด้วยนะครับ ใครที่ลองไปจัดโต๊ะหมู่บูชาที่บ้านดูแล้วได้ผลดียังไง มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ และกดติดตามให้เรา Siam Pro Furniture ด้วยนะครับ